ต้นกำเนิดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นเป็นเรื่องราวของการรวมเมืองเก่าหลายแห่งเข้าด้วยกัน และมีการเปลี่ยนชื่อเมืองหลายครั้งจนมาเป็นชื่อในปัจจุบัน หนึ่ง. ยุคก่อนประวัติศาสตร์และสมัยอยุธยา ชุมชนโบราณ หลักฐานทางโบราณคดี บ่งชี้ว่าพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่ ยุคหินกลาง ประมาณ หมื่น ถึง ห้าพัน ปีมาแล้ว โดยมีการพบเครื่องมือหินที่บริเวณเขื่อนปราณบุรี หัวเมืองปักใต้ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาดินแดนนี้ เคยเป็นที่ตั้งของหัวเมืองสำคัญหลายเมือง ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านทางใต้ และเป็นเส้นทางค้าขาย ได้แก่ เมืองนารัง หรือเมืองบางนางรม เป็นที่ตั้งบริเวณอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ปัจจุบัน เมืองกุย บริเวณอำเภอกุยบุรี เมืองปราณ บริเวณอำเภอปราณบุรี หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยา ครั้งที่สองในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ เมืองนารัง ก็ถูกทิ้งร้างไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง สองกำเนิดชื่อ ประจวบคีรีขันธ์ สมัยรัตนโกสินทร์ ชื่อ ประจวบคีรีขันธ์ ปรากฏขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ โดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ ยุคสมัย เหตุการณ์สำคัญ สถานที่ตั้งเมือง รัชกาลที่สองทรงตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่ปากคลองอีรม เมืองนารังเก่า และพระราชทานนามว่า เมืองบางนางรม ปากคลองอีรม ปัจจุบันคืออ่าวประจวบคีรีขันธ์ รัชกาลที่สี่ทรงเห็นว่าเมืองบางนางรมมีพื้นที่ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก จึงย้ายเมืองไปรวมกับเมืองอื่น และพระราชทานนามใหม่ว่าเมืองประจวบคีรีขันธ์ ย้ายที่ว่าการเมืองไปตั้งที่เมืองกุย ความหมายของชื่อ ชื่อประจวบคีรีขันธ์ แปลว่า เมืองที่มีภูเขาเป็นหมู่หมู่มาบรรจบกัน ชื่อคู่แฝด การตั้งชื่อนี้เพื่อให้คล้องจองกับชื่อของเมือง ประจันตคีรีเขต ปัจจุบันคือเกาะกงประเทศกัมพูชา ซึ่งพระราชทานนามให้ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน สามการรวมและการย้ายที่ตั้งเมืองสุดท้าย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า มีการปรับปรุงการปกครองตามระบบมณฑลเทศาภิบาล รวมเมืองเป็นจังหวัด ในช่วงแรกเมืองประจวบคีรีขันธ์ถูกลดฐานะเป็นอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ขึ้นกับเมืองเพชรบุรี การย้ายที่ตั้งครั้งสุดท้าย พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายที่ว่าการเมืองจากเมืองกุยมาตั้งอยู่ที่อ่าวเกาะหลัก ซึ่งเป็นที่ตั้งของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นทำเลที่เหมาะสมกว่า การตั้งจังหวัด พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในที่สุดได้มีการรวมเมืองปราณบุรี เมืองประจวบคีรีขันธ์